เรามาอ่านคอมเมนต์ที่คุณหมอนัทฝากไว้ใน เฟซบุ๊กนะครับหมอนัทโภชนาการนะครับ คุณ ตุ๊ตู่นะครับถามว่าการ fasting เวลาเดิมทุกวันจะมีผลเสียกับ ต่างกับการเปลี่ยนเวลา fast ไหมนะครับผมคิดว่านาฬิกาชีวิตคนเราถ้าคุณจะ fast แล้วเปลี่ยนกะเช้าเย็นนะครับชีวิตจะสับสนเพราะว่านาฬิกาชีวิตอย่างที่หมอนัทเรียนไปแล้วนะครับว่ามันมี circadian rhythm ที่ควบคุมอยู่ในระหว่างเช้ากับมืดและก็ยังมี peripheral rhythm ซึ่งร่างกายเองก็ไม่ใช่เครื่องจักรที่สามารถจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาดังนั้นการที่คุณเปลี่ยนแค่สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนเป็นเช้าบ้างบ่ายบ้างเย็นบ้าง ในงานวิจัยนี้เนี่ยบอกแล้วนะครับว่าถ้าทำไปแล้ว fasting ไปแล้วไม่ได้สอดคล้องกับเช้า มืดนะครับคือ day night day night หรือ sleep wake cycle หรือการนอนหลับหรือการตื่นเนี่ยอันนี้จะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้ครับเพราะฉะนั้นการทำ fasting ไม่ใช่แค่เวลาเดิมนะครับแต่ให้สอดคล้องกับตอนเช้าตอนค่ำสอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตคุณนอนคุณตื่นอันนี้จะดีที่สุดนะครับทีนี้ในคุณภาวินีบอกว่าทำ fasting แบบ สี่ สี่ สิบหก เข้าใจว่ากินเช้าแล้วก็หยุดไปสี่กินเที่ยงหยุดสี่แล้วก็ fasting ยาวๆและ low carb ด้วยแต่น้ำหนักไม่ลดลง หลังจากที่ขึ้นมาตอนปีใหม่ค่ะควรจะทำอย่างไรอายุหกสิบสองปีแล้วน้ำหนักก็ ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ไม่ได้สูงก็คือสูงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเรียกง่ายๆว่า น้ำหนักไม่ได้มากดังนั้นการลดน้ำหนักด้วยวิธีการทำ IF เหมาะกับคนที่ต้องการที่จะรักษาระเบียบวินัยในคนที่กรณีที่ กินไม่เป็นระเบียบวินัยกินจุบกินจิบไปเรื่อยๆนะครับการทำ IF ก็จะมีส่วนช่วยหลายๆคนบอกการทำ IF ช่วยเพิ่ม performance ในการออกกำลังกายดังนั้นในกรณีของคุณภาวินีเนี่ย ผมแนะนำว่า คุณภาวินีอาจจะทำ IF ให้สอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตนะครับและงานวิจัยงานวิจัยใน IF ก็บอกแล้วนะครับว่ามันลดน้ำหนักได้ไม่มากหรอกครับสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือในช่วงเวลาที่กินคุณลดปริมาณแคลอรี่ลงในปริมาณที่เหมาะสมนะครับการลดปริมาณแคลอรี่ก็จะช่วยส่งผลทำให้การลดน้ำหนักได้ผลเพราะว่าอย่าลืมว่า IF เนี่ยยุ่งแค่เรื่องของเวลาแต่ถ้าคุณยังกินในช่วงที่กินยังกินเยอะอยู่แน่นอนครับตามธรรมชาติก็ลดได้ไม่มาก คุณวิชาญนะครับบอกว่าช่วงทำ IF สามารถออกกำลังกายได้ไหม ช่วงทำ IF ได้ไหมได้ยินว่าการออกกำลังกายแล้วมันกระตุ้นอินซูลิน เดี๋ยวนะครับการทำ IF การอดอาหารเป็นการสร้างระเบียบวินัยนะครับและโดยมากเราทำกลางคืนดังนั้น IF ของคุณนะครับเป็นช่วงที่คุณนอนพักผ่อนอยู่แล้วก็ไม่ควรที่จะตื่นมาตีสองมาวิ่งนะครับมันก็คงจะไม่ได้นะครับและอย่างสำคัญก็คือว่าการทำ IF คือการให้ร่างกายได้พักนอนหลับพักผ่อนดังนั้น เอ่อเป็นสิ่งที่ดีทำให้อายุยืนยาวอยู่แล้วนะครับการออกกำลังกายกระตุ้นอินซูลินแต่ก็ไม่ใช่เรื่องเสียนะครับเพราะอินซูลินอยู่ในร่างกายและหลั่งตลอดเวลาเพื่อทำให้คุณมีชีวิตอยู่จิมมี่ตอบเลยนะครับว่าเวลาวิ่งทุกเช้าเนี่ยในบางกรณีของคุณหมอนัทนะครับคุณหมอนัทก็กินแค่ดื่มแค่น้ำบางทีก็ไปวิ่งสั้นๆสามกิโลห้ากิโลก็บางทีเราก็ไม่ได้กินอะไรนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเราเราไม่สะดวกกินหรือว่าเรารีบนะครับเวลาทำทำงานก็ต้องรีบวิ่งรีบไปนะครับรีบอาบน้ำนะครับ คุณ ตุ๊บติ๊บนะครับน่ารักน่ารักนะครับชื่อน่ารักมากนะครับอดอาหารช่วงเช้า IF มีผลต่อสมองไหม ความจำ นะครับ ความกระตือรือร้นแน่นอนนะครับในสัตว์ทดลองนะครับคุณหมอนัทเคยทำกับหนูทดลองเวลาที่ให้เขาอดอาหารถ้าเราไปอดอาหารเขาในช่วงที่เขาต้องกิน เขาจะ กระวนกระวายแล้วเกิดภาวะเครียดนะครับในคนเช่นเดียวกันถ้าคุณลองนึกสภาพคุณต้องทำงานแล้วคุณอดอาหารคุณจะประชุมคุณจะทำข้อสอบอย่างมีความสุขไหมนะครับอันนี้ชัดเจนว่าส่งผลนะครับดังนั้นเนี่ย IF ต้องทำในเวลา ที่คุณ จะนอน เวลาที่คุณไม่ได้ใช้กิจวัตรประจำวันเพราะไม่มีใครอดอาหารแล้วร่างกายจะแฮปปี้ตลอดอย่าลืมนะครับน้ำหนักลดไม่ได้แปลว่าร่างกายจะแข็งแรงนะครับ เหมือนน้องติดถ้ำสิบสามวันผอมเลยไหมครับอยากเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับก็ไม่ใช่นะครับก็จะต้องมีเขาเรียกว่า survival mechanism หรือการเอาตัวรอดในบางอย่างที่ทำแล้ว IF ต้องมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แรกๆอดได้นานแต่พอทำไปสักเดือนหนึ่งก็อดได้น้อยลงเครียดเข้าไปอีกนะครับก็ธรรมชาตินะครับทำ IF ให้มีความสุขและจะลดน้ำหนักได้ควบคุมอาหารและออกกำลังกายไม่มีอะไรที่สำเร็จ แล้วทำวิธีเดียวได้ผลรักษาทุกโรคอันนี้ น่าจะอยู่ในนิตยสารนะครับ การทำแบบคีโตหรือ ซี ดี มีความเสี่ยงในการขาดแร่ธาตุหรือวิตามินใดบ้างหรือไม่นะครับคุณวัชรานะครับ การทำคีโตและ ซี ดี นะครับเป็นการ กินปริมาณแป้งที่น้อยนะครับอันนี้หลักข้อแรกก่อนนะครับแต่ในช่วงที่คุณกินคีโตคุณยังสามารถกินเนื้อสัตว์นะครับและคุณยังสามารถคือถ้า ซี ดี แบบสายแข็งเขาคงไม่กินผลไม้เลยแน่นอนต้องขาดวิตามินแน่นอนเพราะฉะนั้นเสี่ยงกับการขาดแร่ธาตุแต่ถ้าคุณถอยชีวิตมานิดนึงว่า ซี ดี คือ guideline แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำแข่งกับใครคุณกินบ้างไม่กินบ้างมีกินกับเพื่อนบ้างหลุดบ้างไม่หลุดบ้างกรณีแบบนี้จะปลอดภัยในคนจำนวนมากนะครับดังนั้นในกรณีของคุณหมอนัทเวลาแนะนำคนไข้อยู่เสมอก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น เค ดี หรือ ซี ดี เนี่ยคุณกินฝรั่งสักครึ่งลูกจะเป็นไรไปนะครับคุณก็จะได้วิตามินบางวันอยากกินกล้วยเพื่อให้ได้โพแทสเซียมก็จะเป็นอะไรไปนะครับเพราะอย่าลืมว่า ketogenic diet คุณสามารถกินคาร์โบไฮเดรตได้ราวๆไม่เกินห้าสิบกรัมต่อวันเพราะฉะนั้นกล้วยหนึ่งลูกมีแค่สิบห้ากรัมก็สามารถที่จะกินได้คุณเองก็อยากจะได้ ปริมาณแร่ธาตุและวิตามินจากผักใบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยึดสายกลางและไม่ตึงเกินไปยังไงคุณก็ไม่เกิดภาวะขาดแร่ธาตุและอย่าลืมนะครับคุณกินไข่ได้ไข่ก็มีแร่ธาตุโดยเฉพาะไข่แดงนะครับไข่ขาวไม่มีแร่ธาตุนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณกินไข่แดงยังไงคุณก็ไม่ขาดวิตามิน B วิตามิน A แล้วก็แร่ธาตุต่างๆมากมายนะครับทานกาแฟใส่นมระหว่างมื้อถือว่าถือว่า IF ไหมนะครับถือว่าไม่ใช่ IF นะครับ เพราะว่า IF คือการอดอาหารที่ให้พลังงาน IF นะครับ คือหลักง่ายๆก็คือว่า IF นะครับเวลาคุณ break IF หรือหลุด IF คือการทานอาหารเช้าก็คือว่าตื่นนอนปุ๊บภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงคุณกินอะไร อันนั้นเขาเรียกว่า I การ breakfast นะครับเพราะฉะนั้น IF คุณจะต้องไม่กินอาหารที่ให้พลังงาน ดังนั้น IF คุณกินกาแฟดำได้มีพลังงานบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไร แต่ถ้าถึงขั้นกินนมนะครับถ้าคิดว่ากินนมแล้วมีพลังงานถ้าตอบตามตัวอักษรก็คือไม่ใช่ IF แต่ถ้าตอบตามชีวิตมนุษย์จริงๆว่ากินนิดกินหน่อยจะเป็นอะไรหน้าอันนี้ก็อนุโลมได้นะครับคุณเล็กนะครับทำ IF สิบหก แปด นะครับที่ต้องไปจบที่ เก้าโมงเช้าแต่ก่อนเวลาดังกล่าวต้องทำอาหารเช้าให้กับครอบครัวจึงต้องมีการชิมขนาดปรุงจะหลุด IF ไหมก็หลุดแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า IF คือห้ามกินอะไรยกเว้นกาแฟดำหรือว่าเป็น Red Bull นะครับไอ้พวกเครื่องดื่มชูกำลังซึ่งเดี๋ยวนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับที่เป็นพลังงาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โค้กซีโร่แบบนี้ก็ยังถือว่าเป็น IF อยู่นะครับชีวิตจริงอยู่กับครอบครัวแล้วคุณไม่ได้แข่งกับใครนะครับจะกินบ้างกินนิดกินหน่อยจะ เป็นอะไรไหมเพราะว่า IF คือการสร้างระเบียบในการกินเพราะฉะนั้นถ้านิดๆหน่อยๆเนี่ยสำหรับคุณหมอนัทชีวิตต้องเดินต่อไปนะครับดังนั้นกรณีนี้คุณหมอนัทคิดว่าได้ครับ คุณ เชิดวุฒินะครับระหว่างมื้อกินน้ำตาลหนึ่งในสี่ช้อนชาหลุด IF ไหมนะครับถ้าตามตัวอักษรหลุดแต่ถ้าทำชีวิตจริงมันจะอะไรกันนักหนาครับเนื้อกับโอ้โหน้อยมากนะครับอย่าไปกังวลครับกินนะครับ เป็นเบาหวานมือชาต้องซื้อยาอะไรมาทานนะครับกรณีนี้เบาหวานเนี่ยเป็นกรณีที่นอกเหนือเบาหวานอาจจะเกิดจากการที่เรามีความผิดปกติของเส้นประสาทดังนั้นการซื้อยาอาจจะไม่ใช่คำตอบคำตอบคือต้องตรวจรักษาทางการแพทย์ก่อนนะครับ กิน ซี ดี เค ดี นะครับนานๆมีผลเสียไหมครับการศึกษาระยะยาวนะครับมีอยู่ที่ราวๆสัก หนึ่งถึงสอง ปีคุณหมอนัทกินปีครึ่งแล้วจากนั้นคุณหมอนัทเริ่มวิ่งมาราธอนหรือฮาล์ฟมาราธอนคุณหมอนัทก็จำเป็นที่จะต้องกินแป้งเพราะฉะนั้นก็มายึดตามหลักคุณหมอนัทไม่ได้เพียงแต่งานวิจัยในระดับโลกเนี่ยระยะยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีดังนั้นความปลอดภัย หนึ่งถึงสอง ปีมีแต่หลังจากนั้นทุกคนต้องยืนอยู่บนการตัดสินใจของตัวเองนะครับเพียงแต่ คนที่กิน ซี ดี หรือ เค ดี หลายคนมีพันธุกรรมในการที่จะมีไขมันในเลือดที่สูงเราพบแล้วนะครับว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่กินอาหารเหล่านี้มีไขมันในเลือดที่สูงเกินสามร้อย จนทำให้เสี่ยงกับการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรดังนั้นการทำ ซี ดี หรือ เค ดี ในวิธีการหมอนัดตรวจเลือดก่อนทำ แล้วต่อเนื่องทุกๆ สองถึงสี่ สัปดาห์ต้องตรวจเลือดเพราะมันข้อมูลทั้งคนที่ดีและไม่ดีดังนั้นเนี่ยเราต้องเตือนในหลายๆคนเพราะว่าผลเลือดเรามันมันหลอกกันไม่ได้นะครับคุณบีนะครับทำ IF สิบหก แปด เปรียบเทียบกับช่วงเช้าและช่วงเย็นนะครับอันนี้ตอบไปในคลิปไปแล้วนะครับว่า อดอาหารต้องอดตามนาฬิกาชีวิตไม่ควรจะสวนกระแสกับนาฬิกาชีวิตนะครับไม่งั้นชีวิตคุณจะเปลี่ยนมากนะครับ การทำ IF ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสัปดาห์ละครั้งก็ต้องถามตัวเองว่าคุณมีความสุขในการจะทำหรือเปล่านะครับการทำ IF หลักการคุณหมอนัทนะครับคุณหมอนัทตีโจทย์ว่ามันคือการสร้างระเบียบในการกินถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุขคุณทำได้นะครับชีวิตคุณดีตรวจเลือดแล้วสุขภาพแข็งแรงไขมันพอกตับคุณหายคุณก็ทำไปเถอะครับเพียงแต่ว่าคุณทำดีไม่จำเป็นว่าเพื่อนคุณต้องทำดีนะครับการทำ IF กินอีกทีมื้อเที่ยงงดมื้อเช้าแล้วจะเป็นอะไรไหมก็อย่างที่คุณหมอนัทกล่าวไปแล้วนะครับการใช้ ketone body เป็นพลังงานแท้จริงแล้วสามารถใช้ได้ตลอดไปเช่นเช่น น้ำตาลหรือไม่ครับนะครับใน Energy Pathway ถึงจะมีการบอกว่าใช้ได้ทั้งสองแบบแต่ไม่ได้อธิบายมากนักหลายคนโจมตีว่าเป็นพิษไม่เหมาะนะครับเอ่อคีโตนเนี่ยเราเจอในคนไข้ที่เราเรียกว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สองที่เราเรียกว่าคนไข้วิกฤตในลักษณะที่เรียกว่า ดี เค เอ นะครับในชีวิตหมอนัทตอนสมัยเป็นแพทย์เด็กๆผมมีคนไข้เป็น ดี เค เอ แล้วก็เร็วๆนี้ที่ หน่วยปฐมภูมิศิริราชก็เป็นคนไข้ ดี เค เอ มานะครับก็ก็หมดสติมาแล้วเราก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ส่งไปที่ห้องฉุกเฉินนะครับในกรณีเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนไข้ที่ร่างกายผลิตอินซูลินไม่ได้เลยแล้วเป็น ดี เค เอ เพราะฉะนั้นปริมาณของคีโตนหรือ acidosis หรือความเป็นกรดที่เกิดขึ้นนั่นสูงมากจนเขาหมดสติแต่ว่าเรายังไม่เคยเจอคนที่ทำ ketogenic diet นะครับเป็น อาการลักษณะนั้นนะครับยกเว้นคนที่เป็นเบาหวานนะครับห้ามห้ามทำโดยที่ไม่ได้ปรึกษาแพทย์เลยนะครับบอกเลยนะครับนะครับดังนั้นในกรณีดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ยจากประสบการณ์ที่หมอนัททำคลินิกมาหลายปีเรายังไม่เคยเจอปัญหาคนไข้เหล่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นคนไข้ที่เบาหวานเราจะ ติดตามใกล้ชิดผ่านคุยผ่านไลน์ผ่าน Facebook ส่วนตัวเพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะมีความปลอดภัยคือเราอยากช่วยเขาในการควบคุมน้ำหนักนะครับบางคนมาเป็นเบาหวานน้ำหนักร้อยกว่าอย่างเงี้ยครับจะทำยังไงครับวิ่งก็ไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นในกรณีของ ketone body ต้องบอกนะครับว่าร่างกายพึ่ง ketone body ได้แต่อาหารสำคัญของเซลล์เม็ดเลือดแดงและในสมองยังคือน้ำตาลอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคีโตนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมคิดว่ายังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ามันจะใช้ได้ตลอดไปอย่างไรก็ตามนะครับชีวิตไม่ได้อยู่ด้วยคีโตครับชีวิตยังอยู่ด้วยกับครอบครัวยังอยู่ด้วยการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงไม่มีใครนะครับทำคีโตได้ตลอดชีวิตแน่นอนครับเพราะนี่คือเรื่องธรรมชาติของชีวิตนะครับก็คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับกับทุกๆคนที่กำลังมองถึงในเรื่องของอาหารเช้านะครับคุณหมอนัทนะครับก็รวบรวมข้อมูลมาให้แล้วนะครับว่าอาหารเช้าเนี่ย สำหรับคนวัยเรียนอย่างเด็กมีความจำเป็นโดยเฉพาะเด็กในต่างจังหวัดเพราะเด็กในต่างจังหวัดเนี่ยทางเลือกทางการรับประทานอาหารเช้าไม่มากนักเขาต้องการพลังงานนะครับในการที่จะใช้ในการเรียนนะครับเขามีนมโรงเรียนในการกินตอนช่วงบ่ายนะครับแล้วก็มีอาหารกลางวันที่อาจจะเป็นแหล่งอาหารสุดท้ายที่ดีในการมีประโยชน์ในระหว่างวันของเขาก็ได้ในคนวัยทำงานก็ต้องมองด้วยว่าเขา ทำไปแล้วเนี่ยสัมพันธ์กับการทำงานหรือเปล่าในบางคนต้องการพลังงานในการทำแรงงานทำงานก็ต้องรับประทานอาหารเช้านะครับแม้กระทั่งข้าวเหนียวหมูปิ้งเองก็ยังอาจจะยังมีประโยชน์ช่วยให้เขาทำงานในแต่ละวันได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนในคนสูงวัยก็ต้องดูเป็นคนๆไปว่าเขามีปัญหาสุขภาพอย่างไรแต่แน่นอนนะครับถ้าคนสูงวัยอยากที่จะทำการไม่กินอาหารเช้านะครับก็ต้องดูว่ามันเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนถ้าไม่กินอาหารเช้าแล้วกินอาหารดึกไปเลยนะครับอันนี้ไม่ดีนะครับจาก paper นี้ที่บอกไปแล้วนะครับเอาละครับคลิปยาวนะครับใครมีคำถามก็ฝากไว้ใต้คลิปนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากแชร์ให้เพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอนัทวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ